สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะเลยพี่น้อง นี่เผาะแล้ว เก็บนำกันเด้อค่ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมานพอได้เก็บอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เลิกขนาดนี้ พอได้เก็บอยู่ค่ะ ไปลุ้นค่ะ แต่ก็เป็นไห้ก็มีพี่น้อง นี่มาอีกแล้วพี่น้อง มา มา มา
เก็บมา นัดแรงสิ
ขนาด เก็บ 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 โอ้ย ค่ะ ค่ะ
นี่เด้ ดอกน้อยๆ พวงออก นี่ นี่ดอกขาวพวง
เก็บ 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 มัน มัน
มา เก็บ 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 อันนี้
นี่
ขาวหัวเวียนแม่นเบิดเลย ดอกน้อย
เฮ้ย เฮ้ย
สามไข่ อุ้ย แม่
หมุนเบิดเป็นคู่นั่น
แม่ โอ้ย มีดปะ เสียดายเนาะพุ่นนะ เอาคือเก่า ไม่คิดว่ามันจะออกเนาะ เดี๋ยวมันแข็ง
ไปลุ้นนำกันอีกต่อไป นี่เลยพี่น้อง นี่เลย พอได้เก็บอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง นี่หนึ่งดอก สองดอก นี่ดอกหนึ่ง พอได้เก็บอยู่ค่ะ กำลังเป็นไฮพี่น้องเอ้ย เห็นดิ ไปลุ้นกันอีกต่อไปครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะ อันนี้ก็ได้ เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก ปาดเบิ่งค่ะ เอาลุ้นนำกันพี่น้อง คันมันเป็นเส้นเครื่องกลางก็แสดงว่าแม่น <laughs> แม่นเห็ดละโงก แม่นอีหลี หม่องนี้มันดอนเห็ดละโงกแล้วมั้ง ดิพี่น้อง เห็นอีกแล้วค่ะ ดิ เห็ดเผาะ พู้นนะ ดอกใหญ่ๆค่ะ มันๆเลยค่ะ ดิ พู้นนะ พู้นนะพี่น้อง พู้นนะ ขาวจุ่นพูนเลยพี่น้อง พู้นนะ ดิ
เฮ้ย นี่ของอีหลี
นี่ พี่น้อง พี่ก็มีพี่น้อง พี่ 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 เหยียบหน่อเผือกเลยพี่น้อง นี่ นี่เพาะหนังได้เนี่ย
เพาะหนัง
อ้อมไปเลยเด้ อ้อมไปเลย อุ้ย นี่เด้ นี่ นี่
ดีดีดี
อ้อม
โอ้ย ดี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  เจอ เจอ เอามันขี้ดินถมมัน
พี่เด้ เนี่ยยังเป็นไข่อยู่ อันนี้เป็นไข่
นี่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 
พี่น้อง พี่เด้ พี่ พี่ มา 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 มาเก็บนำกัน พวมออกอ่ะ
เห็นเสียงที่ผัดโอก
เฮ้ย พี่เด้ เฮ้ย พี่เด้ เฮ้ย ไปเรื่อยๆ ลุ้นเรื่อยๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง พอได้เว้านำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้คุยนำหมู่อยู่เด้อพี่น้องค่ะดิ พอได้คุยนำหมู่อยู่จ้า